I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, 'cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it. I don't need a handout, I already.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ zata กันนะครับทุกคน และเกมเนี่ย ผมได้ถูกให้ไปเล่นในตำแหน่ง jungle นะครับผม ก็มาดูในตัวเกมนะครับว่ามันจะเก่งกว่าตำแหน่ง mid lane ยังไงนะ และนี่ก็จะเป็นเซต rune item พลังแฝงที่ผมใช้อยู่ในตอนนี้เลยนะครับทำไมผมถึงใช้เซต item นี้ เพราะว่าผมเป็นตำแหน่งป่า ผมไม่อยากที่จะเข้าไป burst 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 อะแบบเข้าไปเสี่ยงแล้วผมอยากจะรอดออกมาด้วยไงผมก็เลยใส่ของบวกเลือดไปแทบจะทุกชิ้นเลยนะครับ แล้วก็บวกเกราะนะ แล้วชิ้นสุดท้ายก็จะเป็น Arctic Orb นะครับผมเพื่อป้องกันตัวเองนะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมความสนุกในตัวเกมเลยครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางการเล่น zata ในตำแหน่งป่านะครับผม ก็มาดูกันครับว่ามันจะเล่นได้ดีกว่าตำแหน่ง mid หรือเปล่านะ mid lane นะครับผม ผมมองว่ายังไง zata mid ก็ยังดีกว่า zata ป่าเนาะแต่ถ้าอยากเล่นแบบเล่นเอาหนุกหนุกเล่นแบบเพราะยามจำเป็นอย่างเงี้ยก็เล่นได้นะ อันนี้คือเหมือนว่า ผมกด zata ผมกดขอ zata ไป แล้วเพื่อนอีกคนก็กดขอดีแลกเหมือนกัน แล้วทีนี้สองคนข้างบนเขากดให้ปึ้งปึ้งพร้อมกัน ผมก็เลยต้องมาเล่นป่าแทนเพื่อนนะ <laughs> แบบก็อย่างเงี้ยทุกคนคือเราก็ไม่ได้กดกับทีม5เนาะมันก็เกิดการที่ไม่ได้คุยกัน แล้วเราก็ ถ้าเราเข้าใจกันอะเราก็จะปรับเปลี่ยนเพื่อจะจูนกันได้แบบให้มันเล่นได้นะ ประมาณนี้นะครับ แล้วอารัม offlane ผมก็คิดว่าเขาทำไมถึงเลือกอารัมเขาคิดว่าไม่มี roam เหรอ หรืออะไร ผมก็ไม่รู้ถึงเลือกอารัมมา แล้วอยู่ๆอารัมก็ต้องไป offlane คือเขากดอารัมมาแล้วเขาก็แบบงง <laughs> ก็ต้องไป offlane เกมนี้แบบมันเลยแบบ ไม่ค่อยแบบว่า <laughs> ลงตัวนะครับผม <laughs> ก็มาดูนะครับว่ามันจะเล่นได้ไหมนะ zata ป่า ผมมองว่า zata ป่าเนี่ย ไม่ต้องฟาร์มเยอะนะครับผม มี ulti เล่น มี ulti เล่น มี ulti พยายามเล่นนะ เหมือนกับเล่นกลางเลยครับ แต่แค่ว่าเราก็ต้องเคลียร์ object เคลียร์ buff เคลียร์นู่นนี่นั่นตามภาษาป่านะ แล้วเล่นเป็น zata ป่าเนี่ย คือเราจะตายบ่อยไม่ได้ เหมือนที่เราเล่นเป็น zata กลาง เพราะว่า ถ้าเราตายบ่อยเราจะจน พอเราจนเสร็จเราจะไม่สามารถมาปิด damage teamfight ได้นะ โอเคครับช็อตนี้ก็น่าจะไม่ยากนะ <laughs> เพราะว่าเพื่อนชงไว้ให้แล้ว เราก็แค่มาบินเก็บงาน โอเคครับ ด้วงเคลียร์กลางนะ มากันก้ายังอยู่ล่าง ผมเห็นแพนด้ามาแล้ว เราก็ต้องแบบเดินระวังระวังหน่อยนะ จะกลับจะอะไรก็ ติ๊กบอกเพื่อนไปครับว่า ulti 20 วินะ <laughs> เพื่อนอาจจะแบบจะได้รู้ว่า เอ้ย เราไม่พร้อมเล่นนะ ถ้าเราติ๊กอย่างเงี้ย จังหวะนี้ก็เคลียร์ creep กลางครับผม เคลียร์กับเพื่อนนะ โอเค แล้วผมก็จะไปเอาบูนะครับ เพราะว่าบูโดนซุยไปแล้วด้วงเล่นอย่างนี้อ่ะได้ แพนด้าเว้ย แพนด้ามันกักว่ะ อารัมเรายังไม่มีจับนะ ก็ <laughs> น่าจะง่อยนะ อารัม offlane ผมมองว่า น่าจะโดนแพนด้าจนน่วมอ่ะ แต่ถึงไม่ตายก็จริง แต่มันทำอะไรแพนด้าไม่ได้ไง โอเคแพนด้าอย่างนี้ก็ได้นะเพื่อน ก็ได้นะเพื่อนเฮ้ยด้วงมาทุกคนต้อง ด้วงโมงกำแพง สบาย ถ้าด้วงโมงกำแพงนี้ก็สบาย ผมไม่เสียเลือดเลยนะ เพราะว่าไอ้ด้ามันเมื่อกี้นี้มันแบบมันกระทืบลมนะ กระทืบแล้วผมขึ้นบินไปทีนะ จังหวะนี้เหมือนว่าเขาตีมังกรกันอยู่นะ เรารอเล่นนะ เรารอเพื่อนเล่นนะ แล้วเราก็ค่อยเล่นนะ เนี่ยยังไม่ต้องรีบบินก็ได้ครับ เนี่ย รอจังหวะเราค่อยบินนะ คือ zata กับอลิสอะ ถ้าโดน zata บินแล้วอลิสกลางวง ulti อะ ตายชัวร์ๆครับผม มันแรงมาก โดนอลิสแบบเจาะเกาะเข้าไป เราก็ต้องไปเคลียร์กลางแทนเพื่อนนะ เพราะว่าเพื่อนอาจจะเดินช้านะครับผม โอเค ก็ไม่เป็นไร แล้วก็ได้เงินไปนะ แล้วก็ไปตีบูครับผม ไม่ต้องฟาร์มเยอะนะครับผม zata เนี่ย คือผมจะมี ulti ละ ผมต้องไปหาเล่นหน่อยนะ Evil Secret นะครับผม ผมคิดว่า มันเป็น item ที่ดีละ เพราะว่ามันได้ทั้งเลือดด้วย แล้วก็ได้เจาะเกราะด้วย มันค่อนข้างดีสำหรับ zata นะ เพราะว่าตัว zata เนี่ยพอ มันเข้าไปบินอ่ะ พอมันลงมา มันไม่ค่อยจะมี skill ป้องกันตัวนะ เราก็ต้องออกของเสริมให้มันแบบ ให้มันรอดจากตรงนั้นออกมานะแล้ว สามารถที่จะ cooldown กลับมาขึ้นบินได้อีกรอบหนึ่งนะ สวยครับผม อารามฟิกจับเลยนะ โอเค น่าจะไม่รอด แพนด้ามันสู้อ่ะ มันไม่คิดว่าจะมีผมมามั้ง ทำไมมันถึงสู้วะ <laughs> สู้งี้ก็ได้ดิเพื่อน โอเคครับ เราก็ไปเคลียร์กลางต่อนะ <laughs> เพราะว่า mage เราเขาช่วยเพื่อนกันอยู่ข้างล่างนะ mage เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลามากนะที่จะกลับมากลาง จริงๆ ตอนแรกผมกำลังจะบอกว่าเราจะตีกลางได้ แต่ว่าไม่น่าจะได้แล้ว เพราะเขากรรมกันนะ โดนพลังแฝงของฮายาเตะไปนะ ระเบิดไปที่เท่าไหร่ผมไม่ได้ดูอ่ะ 300 หรือ 400 ป่ะ เลนบนเหรอ อารัมต้องจับให้ได้สักคนหนึ่งนะ โอเค ไปครับ บินเข้าไปเติม damage ให้เพื่อนนะ อ้าวบินว่าว <laughs> คือมันเป็นมุมลงล่างอะเนาะ ผมก็บินไม่ค่อยถนัดนะ เมื่อกี้นี้แบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วผมจะฉีกมาทางขวา มาทางด้วง แต่ว่าแบบ สไลด์มันลูดไปหน่อย สไลด์มันลูดไปหน่อย <laughs> ไม่เป็นไรผมก็ต้องมีแป๊กกันได้เนาะ ก็คง ถ้าบินขึ้นตลอดแบบ 100% นี่ ก็ต้องเป็น main zata ที่แบบเซียนครับผม แต่ว่า ผมไม่ใช่ main นะ <laughs> ผมก็ เล่นงูงูปลาปลาก็พอรู้ว่ามันต้องขึ้นบินยังไง แค่ขึ้นบินเป็นน่ะทุกคน ไม่ได้แบบเซียนถึงขั้นแบบว่าแบบคล่องแคล่วอะไรขนาดนั้นนะ 5 จังหวะนี้คือ ได้เลสฟรีเนี่ย zata มันค่อนข้างแรงนะ 1-2 passive 3,000 กว่าเลยมั้ง เมื่อกี้นี้ที่ลงไปกับ creep นะ โอเคครับผมเคลียร์จังหวะนี้ด้วงเข้ามาก็ไม่รอดดิทุกคน ปุ๊บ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 เรียบร้อย คือด้วงเข้ามาในจังหวะที่เรา skill พอดีอะ skill เคลียร์ creep แล้วด้วงเข้ามา ก็ ulti ก็มีครับผมก็เลยเหยียบเข้าไปซะ เลือดเต็มๆเมื่อกี้เห็นว่าด้วงตายเลย มันค่อนข้างที่จะแรงนะทุกคน ถ้าเกิดเรา ถ้าเราเหยียบโดนด้วยอะ หมายถึงแบบสไลด์ผ่านโดนอะ ช็อตนี้โอ้โห คืออลิสกลางอย่างนี้ <laughs> โอมาก็ไม่รอดนะทุกคน มีทั้งผมมีทั้งที่เหล็กนะ อลิสใบอย่างนี้ก็คือ GG ครับผม โอมาเนี่ยละลาย ยังไงเพื่อน เพื่อนเราจะทำอะไรกันต่อ ทีมเราที่ค่อนข้างที่จะง่องแง่งนะครับผม <laughs> ง้องแงง <laughs> มันมีแค่ลาวิลนะที่แบบว่าดูพึ่งพาใน late game ได้นะ แต่ที่เหลือมันแบบ late game มันจะเล่นยังไงอะทุกคน มันเจอด้วง เจอแพนด้าที่แบบคล่องๆ ไฮยาเตะก็เข้ามาลำในจังหวะที่แบบเผลอๆ โอมาซีซี แต่แบบถ้าเราอยู่ด้วยกัน5คนนะคือเราเก่งกว่าเขาแน่นอนนะ เพราะว่า skill เราแรงไง ถ้า เพราะว่าดีแลก zata อารัม skill เป็นเวทหมด ถ้าได้ combo กับอลิสอะ แต่มันก็จะแรงนะครับ เพราะอลิสเขาจะเจาะเกาะให้เราไง ถ้าเรามาขนาดนี้เราต้องโถมนะ เรามา5ขนาดเนี้ย แต่ว่าป้อมกลางดิทุกคน เขาเคลียร์ creep ไวจังว่า เพื่อนไปนะ เราก็เคลียร์ล่างไปครับ โอเค ผมได้ Soaring Aura แล้ว เห็นปะ ผมจะออกแต่ของที่มันเพิ่มเลือด แล้วก็เพิ่มเจาะเวท เพิ่ม พลังโจมตีเวท อะไรประมาณเนี้ย ชิ้นต่อไปผมก็จะออกเป็น Frost Cape นะครับผม เพื่อ เพิ่มเกราะให้ตัวเองนะ แล้วก็ เอา slow ด้วย อันนั้นคือผลพลอยได้นะ slow มันจะฮายาเตะเองเอาเยอะจังวะ เองเอาเยอะจังวะ ต้องหลบก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยแหลกแหลกทุกคนแหลก เหมือนเน็ตไม่กระตุก เหมือนเน็ตกระตุกนะ โอเคครับ เราก็วิ่งกลับบ้านเลยนะ เราก็ติ๊กบอกเพื่อนไปแล้วว่าเฮ้ยเพื่อน HP เราน้อยนะเพื่อน เพื่อนถอยมา โอเคครับ ตรงกลางได้ขนาดนี้เลยเหรอฮะเอาสิครับผมได้ขนาดนี้ก็จัดให้ซะหน่อย จัดให้สักหนึ่งกระบวนท่าเรียบร้อยได้เหรอ มาได้เพื่อนผม ได้ในป้อมขนาดนั้น หนึ่งชีวิตแรกสองชีวิตนะ แพนด้านี่มันอยู่ตรงไหนอ่ะผมไม่น่าจะโดนเขา burst ตายนะแพนด้า เพราะว่าผมค่อนข้างที่จะมีเลือดแล้วก็มีเกาะอยู่พอสมควรนะ wave บนเราดันเยอะว่ะทุกคน <laughs> เราก็เคลียร์ผมรวยเลยนะตรงเนี้ย คือใกล้ได้ไอ้ฟอสเคปแหละ ถ้าเคลียร์อีก wave นึงก็น่าจะได้นะ น่าจะไม่มีคนกันวะทุกคนป้อมนี้ โอเค เราก็ตีป้อมฟรีๆไปนะ ได้ละฟอสเคป ยังไงวะตรงกลาง ตรงกลางอารัมไม่น่ามาอยู่กับผมเนาะ จริงๆแล้วอะ พังป้อมไม่ได้ครับผม โอเค warp นะ ข้างล่าง อารัมจับว่ะทุกคน ต้องเล่นปะ โอ้โห อะไรครับนี่ เอาไปสักคนไป แลกไปทุกคน โอ้โห แต่ผมตายไม่คุ้มเลยว่ะ ใครได้ผมไปวะเนี่ย200 เอ้ยเขาได้ผมไป800เลยมั้งน่ะ ทัดดาวอ่ะ ด้วงว่ะทุกคน โอเคครับ อารัมจับครับ อารัมเปิดไปแล้วนะ โอเค เฮ้ย ทุกคน ไหวอยู่ปะ โห โอเค คือเอ้ย relax เอาล่วงนะ ค่อยๆเล่นครับผม ค่อยๆเล่นครับผม skill ไป skill ไป skill ไป ไม่ไหวถอย เหลือ2คนว่ะ แต่ผมมี ulti นะ โอเค ได้ครับ สไลด์ทีนึง แล้วก็ยิงทีนึงนะ แล้วก็ ค่อยขึ้นบินอีกรอบนึงนะ เพื่อแบบทำ damage สุดนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค เมื่อกี้นี้คือผมชนฮีโร่เขาแทบจะทุกดอกเลยนะ เพราะว่า skill ผมเลย cooldown มาเร็วไง เพื่อแบบ skill ผมก็เลยแบบมา cooldown หนีแพนด้าทันนะ เพราะว่า skill ของ zata เนี่ย ถ้าเกิด skill โดน skill ชนกัน หรือใช้โดนศัตรูอ่ะ มันจะลด cooldown นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ หมายถึงว่าใช้ ulti อ่ะ ยิ่งเราเหยียบโดนเขา3ครั้งก็ยิ่งลด cooldown เยอะนะ หรือว่าชน skill 3ครั้ง อันนี้ผมไม่แน่ใจ ผมก็จำไม่ได้แล้ว ผมก็ไม่ใช่ main zata ด้วยแต่ว่าผมชอบเล่นมันนะ แต่ว่าผมไม่ค่อยได้ศึกษา <laughs> แต่น่าจะประมาณนี้นะครับ ไม่ได้แบบ เจาะลึกขนาดนั้นนะ แต่ผมโอเคเราเปลี่ยนจาก Evil Secret เป็น Nu เป็น Staff of Nu นะ เพราะว่ามันเข้า late game นะ เราต้องใช้เจาะเวทที่มากขึ้นนะ ถ้า fight นี้เราชนะ โอ้โห ยากอยู่ไหม เพราะว่าตัวเขาแบบค่อนข้างที่จะแบบ mobility สูงนะ เพื่อนเราไปไหนวะนะทุกคน อารัม เอ้ย แต่ไฮยาเตะอยู่ล่างว่ะทุกคน บีบไป ดีแหละก็เสียก่อเกิดแล้วนะ ไม่ใช่เสียก่อเกิดดิ เสียอันตีผมเบอร์อะไรวะเนี่ย อารามโดนดักตีครับผม จับแม่งให้ด้วย อารามบอกไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะ ผมก็บินช่วยไปครับผม โหโลมาเนี่ย โลมาเนี่ย โลมาเนี่ย เอ้ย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  5 วิเพื่อน 5 วิเพื่อน ยื้อไว้เพื่อน ใจแข็งไว้ ไฮยาเตะ อ้าว โห ไฮยาเตะติดขอบอย่างนี้ เฮ้ย ไอ้ด้วงมึงอะไรเนี่ย ไอ้ด้วง บินไปครับผม ช็อตนี้ต้องได้แล้ว ต้องได้แล้ว ไฮยาเตะมันจะเอาอีกวะ โอ้โห มันเหลือแค่2นะ เราต้องไหวดี ลาวิว ลาวิวแบกหน่อยเพื่อน ลาวิว สวย เหลือแค่ไฮยาเตะนะ ใจเย็นๆ เราชนะได้ ลาวิวบอกมาเลยวะทุกคน มาเลยวะ ได้ปะ ต้องชนะเราไหมเพื่อน เลือดเราเท่านี้ ไม่ไหวละ 16 นาที จะ 17 นาทีละ โดนสตาร์ทว่ะทุกคน คือบินไล่ไปครับ บินไล่ไป บินไล่ไป โอเค แพนด้าเข้ามานะ แพนด้าเข้ามานะ แต่ว่าผม 15 วินะ น่าจะจบได้นะ โอเค แพนด้ามันเหยียบคลิปอะ สวย โอเคครับผม สำหรับ zata jungle นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะ ถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไปใต้คลิปได้เลยนะครับผม หรืออยากให้ผมเล่นตัวอะไรก็บอกผมได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปแนวทางฮีโร่ตัวอะไรต่อไปนั้น ก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม